เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนระอุในโลกโซเชียลและเป็นที่ฮือฮาให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะจากเหตุการณ์ที่ได้มีสาวคนหนึ่งได้มีการโทรไปเล่าประสบการณ์หลอนในรายการ The Ghost Radio เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีชื่อเรื่องคลิปว่าทำไมดูเป็นคนดีจังจนกลายเป็นประเด็นที่กระแสโซเชียลที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจนติดแฮชแท็กทำไมดูเป็นคนดีจังและล่าสุดในรายการดังอย่างโหนกระแสทางช่อง 3 หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรเชิญเจ้าของเรื่องมาออกรายการซึ่งเธอคือปอยนักเขียนซีรีส์ชื่อดังมาออกรายการเพื่อเล่าถึงเรื่องราวที่เธอประสบมาพร้อมกับแขกรับเชิญรายอื่นเจ้าของรายการแจ็คเดอะโกสโดยช่วงหนึ่งหนุ่มกรรชัยได้มีการเปิดเผยกลางรายการโหนกระแสว่าผมบอกให้เลยนะหมอดูคนนี้ที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าแม่นั้นแท้จริงแล้วเป็นเพื่อนเรียนของตนเองอยู่โรงเรียนเดียวกันตนเรียนแผนกชายเขาเรียนอยู่แผนกหญิงและตนเคยตามจีบด้วยเมื่อก่อนเรียนเซนต์จอห์นแผนกหญิงแผนกชายตอนนั้นเขาน่ารักมากเขาขาวหน้าชมพูผมทองผู้ชายเห็นก็น่ารักประมาณม.2 ม.3 พอมีเรื่องเกิดขึ้นเขาก็ไปตามดูพอเห็นชื่อก็ตกใจใช่ไหมพยายามไปหาหนังสือรุ่นแต่ไม่เจอก็เลยโทรหาเพื่อนเพื่อนบอกว่าจำไม่ได้หรอคนนี้คนเดียวกันนอกจากนี้ยังได้มีการออกมาบอกอีกว่าตนเคยถามข่าวอยู่เรื่อยๆเห็นว่าเขาเคยเป็นหมอดูอยู่ที่ฟอร์จูนคือดูไพ่แล้วก็เงียบหายไปพอเจอเรื่องนี้ก็ตกใจพอกลับไปดูตอนเด็กกับตอนนี้คนละแบบเลยอาจจะด้วยอายุนั่นเองค่ะซึ่งต่อมาหลังจากรายการโหนกระแสจบลงหนุ่มกรรชัยได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ามีชื่อใหม่ได้ทุกวันครูกะปิพี่หน่วงล่าสุดอาหวังโอ้โหแต่ละชื่อจนทำเอาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ